สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เพลิน Channel พาคุณผู้ชมมา ที่เที่ยวน้ำตกนะคะ มาเที่ยวที่น้ำตกห้วยจันทร์ค่ะคุณผู้ชม น้ำตกห้วยจันทร์อยู่ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้ฤดูฝนมาแล้วจ้า ฝนมาน้ำตกก็มีนะคะ ตอนนี้น้ำตกอย่างเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็มาเล่นน้ำค่ะ มาเล่นน้ำกันเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้ฝนตกปรอยๆด้วย เดี๋ยวมาชมบรรยากาศน้ำตกห้วยจันทร์กันค่ะคุณผู้ชมค่ะ พาคุณผู้ชมมาดูน้ำตกนะคะ นี่ค่ะน้ำตกห้วยจันทร์ น้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะคุณผู้ชมฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานนะคะอุ้ยมืดไปหน่อย ดูบรรยากาศน้ำตกนะคะคุณผู้ชม เราจะนั่งดูน้ำตกกันค่ะ สำหรับน้ำตกห้วยจันทร์นะคะ เป็นน้ำตก ที่มีตลอดทั้งปีนะคะ โดยเฉพาะถ้าในหน้าฝนนะคะ ในช่วงฤดูฝนเนี่ยน้ำตกน้ำจะเยอะมากค่ะ แล้วก็จะมีเด็กๆนะคะ ครอบครัวมาเล่นน้ำตกกันค่ะคุณผู้ชม ก็จะ เป็นน้ำตกที่มีระดับชั้นนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เขาเล่นน้ำตกกันก็จะเล่นอยู่ตรงประมาณบริเวณนี้นะคะ ถ้าลงไปตรงนั้นนะคะ ที่มองเห็นนะคะ มันจะเป็นอันตรายนะคะ อันนี้เด็กๆเยาวชน วัยรุ่น วัยเรียนวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ มาเล่นน้ำตกกันเยอะแยะเลยค่ะ ดูฝั่งนู้น คุณผู้ชมอยู่กับเพลิน Channel แล้วก็อยู่กับน้ำตกห้วยจันทร์ค่ะ น้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะคุณผู้ชม เสียงบรรยาย เป็นเสียงบรรยายแบบคนเป็นหวัดค่ะ เข้ากับฤดูฝนช่วงนี้ฝนตกดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะบรรยากาศของน้ำตกห้วยจันทร์นะคะ คุณผู้ชมถ้าท่านใดที่มาจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ถ้าอยากมาแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาตินะคะ ที่เป็นน้ำตกก็มาได้ที่น้ำตกห้วยจันทร์นะคะ น้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษขอบคุณคุณผู้ชมที่มาเที่ยวน้ำตกด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ